เฮ้ย น้องได้ดูป่ะเฮ้ย
กูเบิ้งอยู่อ่ะ
เฮ้ย มึงดูดิน็อต
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะเฮีย
มีแม่งอย่างโฟ
เอ้ยแต่ศพเอ้ย
เอ้ยดูดิ
แน่นอน
เฮ้ยเตะเพื่อนเตะเตะ
เอ้ยสังหารมันนี้ดิหัวเขียวเนี่ย
เตะบุกบันน้ำไหนปะ
เสียวเหลือเกิน
ชอบคนไทย
ตายเนี่ยตัก
ขวาไม่เล่นมูพี่
อีโมสอง
อีโมสองควยเลยกูลำคาญไอ้โง่
ร้องร้อง
เออร้องดิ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 
ร้องดิเดิมพันปะล่ะเดิมปะล่ะเดิมพันปะล่ะ
เออร้องดิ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 
เป้าเลิกเป้าเดิมพันเป้าลงดิมาดิ
เอาร้อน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 เลย ร้อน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  เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยร้อนที่หายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ร้อนร้อน เนี่ยรู้จักลำคาญเปล่าเนี่ย อีโมสองคุยอะไรร้องดิร้องดิร้องดิ
คนเอาอ่ะคนเอา
เอ้ย
คือแทงไปด้วยชุบไปด้วยอ่ะ
รออะไรล่ะ เนี่ยทำเป็นเป้าเอ้ย
กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้งมันนี่มีพีที่บิดเราอยู่ที่เตียง feel like a Barbie Yeah To the bitch gang shit no lame shit man No cap little bitch. Huh.